การฝึกว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ step by step ด้วยตัวเอง step ที่ 6 การดึงแขนที่ 3 พร้อมหายใจและตีขา โค้ชจิโอจะทบทวน step ที่ผ่านมานะครับ step ที่ 1 มือขวาจับน้ำ step ที่ 2 มือขวา ดึงน้ำและดันน้ำผ่านลำตัวเป็นรูปตัว S step ที่ 3 พลิกหน้าพร้อมหายใจ step ที่ 4 ดึงแขนกลับ step ที่ 5 มือซ้าย จับน้ำ เหนี่ยวขาไปด้านหลัง ดึงน้ำและดันน้ำพร้อมเตะขา step ที่ 5 เราจบลงที่ตรงนี้นะครับสำหรับ step นี้เราจะเริ่มดึงแขนซ้ายกลับขึ้นมานะครับ จากนั้น แขนขวาเริ่มจับน้ำ เหนี่ยวขาไปด้านหลังทำการดึงน้ำและดันน้ำเป็นรูปตัว S พร้อมเตะขา พลิกหน้าหายใจ step ที่ 6 เราจะจบลงตรงที่พลิกหน้ากลับลงน้ำนะครับ การฝึกท่านี้เดี๋ยวเราจะลงไปฝึกในน้ำสำหรับผู้ที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิป step ที่ 6 นี้นะครับ ขอให้ย้อนกลับไปดู step ที่ 1 โดยการคลิกที่ลิงก์บนแถบด้านบนนะครับ เราเริ่มฝึกในน้ำ step ที่ 1 นะครับ step ที่ 2 step ที่ 3 ดึงแขนกลับ step ที่ 4 step ที่ 5 มือซ้ายวาดลงไปเป็นรูปตัว S พร้อมเตะขา เราจบที่ตรงนี้นะครับ step ที่ 5 step ที่ 6 เราเริ่มดึงแขนกลับนะครับ แล้วมือขวาเราเริ่มจับน้ำดึงน้ำและดันน้ำเป็นรูปตัว S พร้อมเตะขาพลิกหน้าหายใจนะครับ step ที่ 6 ก็จะเยอะนะครับ แต่ว่าทุกกิจกรรมผ่านการฝึกมาใน step ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูรูปด้านข้าง step ที่ 1 จับน้ำดึงน้ำดันน้ำนะครับ พลิกหน้าหายใจดึงแขนกลับนะครับ แขนซ้ายดึงน้ำเตะขานะครับ จบ step ที่ 5 ตรงนี้นะครับ เราเริ่ม step ที่ 6 ด้วยการดึงแขนกลับนะครับ พร้อมแขนขวาเริ่มจับน้ำดึงน้ำดันน้ำพร้อมเตะขา ค้างไว้ตรงนี้นะครับ หายใจแล้วก็ค้างไว้ตรงนี้นะครับ จบ step ที่ 6 เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันในน้ำนะครับ เริ่มพุ่งตัวออกจากขอบสระ step ที่ 1 ถึง step ที่ 5 คือการดึง 2 แขนนะครับ จบลงตรงนี้นะครับ step ที่ 6 เริ่มดึงแขนซ้ายกลับ แขนขวาจับน้ำเหนี่ยวขาเตะ ดึงน้ำดันน้ำพร้อมพลิกหน้าหายใจ ค้างไว้ตรงนี้นะครับ ปล่อยไหลไปตามน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูภาพต่อเนื่องนะครับ พุ่งตัวออกจากขอบสระ ดึงแขนขวาที่ 1 หายใจ ดึงแขนซ้ายตีขา ดึงแขน 3 ตีขาหายใจ ค้างไว้ครับ จากพื้นฐานการเรียน step by step นะครับ การดึงแขนทีละข้างนะครับ เราก็จะสามารถทำแบบต่อเนื่อง เราก็จะสามารถว่ายฟรีสไตล์ได้ยาวๆนะครับ ผู้ฝึกก็ควรจะเริ่มฝึกไปทีละแขนนะครับ ถ้าฝึกไปจนถึงเมื่อไหร่ที่เกิดการสำลักน้ำหรือไปต่อไม่ได้ ให้หยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วเริ่มใหม่นะครับ อย่าทู่ซี้ว่ายต่อไปนะครับ เหนื่อยฟรีนะครับ การฝึกว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ไม่ยากนะครับทำวนเวียนซ้ำๆลักษณะนี้นะครับ ขอให้ผู้ฝึกขยันนะครับ ก็จะว่ายน้ำฟรีสไตล์ได้ยาวๆนะครับ ถ้าชอบกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปที่โค้ชจิโอจะเอามาลงให้ดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ